Happy Valentine Day จ้าพี่น้องวันนี้วันแห่งความรัก ดวงอาทิตย์กทมกำลังขึ้น แจมแจมทั้งนั้นเลย ไอจี Happy Valentine Day หน่อยค่ะ หนูรู้หรือรู้หรือเปล่าว่าวันวัน Valentine Day มันมีประวัติยังไง หนูเคยอ่านไหมวัน Valentine Day นะหนูต้องไปอ่านประวัติมันเสนอเขามีประวัติด้วยนะคุณแม่อ่านมาแล้วแหละแต่จำไม่ได้ แต่มันเป็นวันตาย วันตาย ตายของใครสักคนหนึ่ง นี่จำไม่ได้ เสร็จแล้วก็เลยยึดวันนี้เป็นวัน Valentine Day ทุกคนวันวาเลนไทน์เขาต้องมอบอะไรให้กันนะคะ
ดอกไม้
ฮะ
ดอกไม้
ดอกไม้เหรอ ช็อกโกแลตได้ไหม
อืม
อืมมอบดอกไม้แล้วช็อกโกแลตอย่างนี้ใช่ไหม
ช็อกโกแลตก็ต้องซื้อได้
เหรอแล้วหนูจะเอา เอ่อ
ฮาร์ดบีท
ดอกไม้ไปให้เพื่อนไหม
ฮาร์ดบีทเถอะ
เอา heartbeat เหรอ
ลูกอม
โอเค ที่เป็นเป็นรูปหัวใจใช่ไหม
ใช่
อือหือถ้าคุณแม่จะบอกว่า วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์ฉันจะให้
ได้โปรดจะอยากทำให้ตูดแม่กรุบกรอบ
วายม่วงจริงเลยทะลึ่งตึงตังถ้าคุณแม่จะบอกว่า ถ้าคุณแม่จะพูดเป็นภาษาอังกฤษว่า วันนี้เป็นวันวาเลนไทน์ฉันอยากให้ heartbeat กับเพื่อน คุณแม่ต้องพูดว่ายังไงนะคะ
Today is Valentine, so I want to give a heartbeat to my friend.
อ๋อแล้วถ้าคุณแม่จะจะบอกว่าวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์ฉันจะให้ช็อกโกแลตกับเพื่อนของฉัน
Mom, Mom, Mom.
ว้าว โอเค I can see โอ เค
What is the dog doing?
โอ้ doing โอเคถ้าวันนี้เป็นวันวาเลนไทน์
Mom, Mom.
ค่ะ
ดูวันวาเลนไทน์ทำไมนกมันไม่ให้ดอกไม้กันอะ
เอ้านกนี่ไม่ใช่คนแล้วมันจะให้ดอกไม้กันเนี่ยมันก็หาอาหารแบ่งกันละมั้งเออ นกมันจะมีวันวาเลนไทน์กับเหมือนคนเหรอ นี่เรามีหัวใจแล้วหนึ่งดวงนี่ ไม่มีใครติดให้เราแต่เราติดเอง
วันวาเลนไทน์ก็คือ
คืออะไรคะ
วันตายของคน
เออ
หนึ่งอะ
ใช่ถ้าเราไม่ได้อ่านประวัติเขามาเนี่ย มันมีประวัติมีเรื่องเล่ามาว่าทำไมถึงเป็นวันวาเลนไทน์
เขา
เออ
จำหนังสือนั้นได้ไหม
เออหนังสือเล่มอะไรคะ
โรมิโอและจูเลียต
เออเออเออแล้วมันเป็นเรื่องยังไงนะเราฟังสิ ที่หนูได้อ่าน
เรื่องมันอ่ะเขาจะบอกว่า
อืม
ตั้งแต่วันวาเลนไทน์โรมิโอและจูเลียตอ่ะจะเสียชีวิต
อืม เอาเหรอ เอา
หรือถ้าจะดูในหนังสือถ้ามันไม่จริงอ่ะลองดูในหนังสือใหม่
เหรออ้าว ผิดคาดแฮะเออผิดคาดแฮะอ้าวรถสองแถวไม่รอเรา โอ้โห ปีนี้วันวาเลนไทน์ไม่คึกคักอะ
จริงๆแล้วบอกวาเลนไทน์เกิดจาก
หน้าโรงเรียนไม่มีใครมาขายดอกไม้เลยอ่ะเกิดจากอะไรนะคะ
เกิดจากโรมิโอและจูเลียตอะ
อืม
รู้จักหนังสือนั้นได้ไหม
แล้วจะยังไงคะ
โรมิโอและจูเลียต
ยังไงคะ
ที่ที่เราอ่านตั้งแต่ ตอนนั้นอะอืม
เออ
นั่นแหละ
แต่ว่าเราจำไม่ได้เนอะ
เขาจะบอกว่ามันจะมีภาพตายอยู่
อ๋อ
เออ
อืม
เพราะว่า เพราะว่าโรมิโอเห็นจูเลียต ถือมีดอยู่อืม
อืม วันนี้หนูจะกินหมูปิ้งไหมคะ
Yes ไปกินตอนนี้เลย
อ๋อ ไอ้เจ้าสีดำ
นี่เริ่มกินข้าวเหรอ ไม่ได้กินข้าวเช้าใช่ไหมเนี่ย
มันกินอะไรอ่ะ กระดูก กินตับไก่ ใครซื้ออาหารให้มันไม่รู้ มันกำลังกิน
เจ้าของไง
เจ้าของเหรอมันมีเจ้าของเหรอ มันไม่น่าจะมีเจ้าของ
เจ้าของมันใจดีอ่ะ
เหรอ เจ้าของภาษาอังกฤษว่าอะไรอ่ะ
Owner
owner owner คือเจ้าของ โอ้ เราเห็นที่ขายดอกไม้วาเลนไทน์แล้วถ้าคุณแม่จะบอกว่าเราเห็นที่ขายดอกไม้วาเลนไทน์แล้ว
What?
เราต้องพูดว่ายังไงคะภาษาอังกฤษ
I see a store that ขาย that that sells Valentine's
อย่า อย่า
flowers now.
โอเค ไปดูกันไหมภาษาอังกฤษต้องพูดว่าไงคะ ไปดูกันไหม พูดว่าไง ภาษาอังกฤษคุณแม่ต้องพูดว่าไง
Yes. Yes.
ไปดูกันไหม ภาษาอังกฤษต้อง
Do you want to go see?
Do you want to go see?
Yes.
Yes sir. เรารอรถสองแถว
จะเอาอะไรให้เพื่อนดี
โอ้โห เอาอะไรให้เพื่อนดี เอา สติกเกอร์ดีกว่าไปให้เพื่อน
นายน่ารักดี
เอาสติกเกอร์ไปให้เพื่อนดีกว่า อะไรนะ ฮะ นี่ดูสิ ดอกไม้สวยไหมล่ะ ดอกไม้โอ้โห มีแต่ดอกสวยๆอ่ะ ดอกใหญ่เบ้อเบ้อ หาตังค์ไม่เจอ หาตังค์ไม่เจอ ตังค์เราอยู่ไหนนี่ สิบบาทเราได้แล้ว พี่เจียวอะไรอ่ะ ดูที่เราจะให้ดู เฮ้ยดอกไม้ดอกนี้สวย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 
เอ้ยมีมาน้อย
เอาสติกเกอร์แล้วกันเนาะพี่เจียวสติกเกอร์อันไหนคะ สติกเกอร์จะได้ไปติดเพื่อนๆเอาแบบไหนคะ เลือกสิเลือกสิเอาอันนี้ใช่ไหมโอเคขอบคุณค่ะ บาย อืม
หมูปิ้ง
น่ารักไม่ล่ะพี่จี เอ๊ เราจะมาจบที่ดอกไม้นี่ดีกว่า Happy Valentine Day
แม่
ค่ะ
เราไปกันเถอะ